สวัสดีครับผมก็เหมือนเดิมนะฮะ มาดูของสะสม เป็นวัตถุมงคลที่ชอบนะฮะ ก็มีนะฮะตามนี้เลยครับพระศิวลีพระซุ้มกอหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินสององค์นะฮะแล้วก็สมเด็จองค์หนึ่งแล้วก็เป็นพระอุปคุตองค์หนึ่งก็ของสะสมเหมือนเดิมนะฮะของที่เราชอบของสะสมมามาแบ่งปันกันชมนะครับผมก็มาดูองค์แรกกันเลยแล้วกันนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานี่ครับองค์แรกก็เป็นองค์แรกนี่สวยมากครับเก่าเป็นศิวลีนะฮะเป็นผมเป็นศิวลีมีคราบกุนะฮะเป็นคราบอะไรสักอย่างนะเก่าเก่ามากนะครับเห็นไหมฮะเก่ามากว่าศิวลีองค์นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่อกวยยุคแรกๆหรือเปล่านะครับบางคนก็บอกว่าเป็นของสมเด็จพระจารย์โตแต่ว่าแท้แน่นอนนะฮะทุกคนเขาการันตีให้อย่างนี้นะฮะผมก็ดูแค่ชอบนะฮะไม่แน่ใจว่าออกที่ไหนด้านหลังดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังเรียบไม่มีอะไรมากนะฮะเป็นของแปลกครับอ๋อเผื่อใครไม่เคยเห็นก็ได้เคยเห็นนะวันนี้นะฮะของแปลกครับองค์ค่อนข้างใหญ่นะฮะอ่าเป็นของแปลกที่ทุกคนบางคนอาจมีบางคนอาจเคยเห็นก็ได้บางคนอาจไม่เคยเห็นนะฮะผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับเพิ่งได้มาวันนี้ก็ได้มานานแล้วฮะหลายปีอยู่คนนี้เช่ามาสามร้อยมั้งครับรู้สึกนะฮะสวยงามเห็นไหมครับศิวลีฮะก็ค้าขายทำธุรกิจการค้าขายแล้วก็ต้องต้องมีกันไว้ครับพวกพ่อค้าแม่ค้าก็จะรู้กันอยู่แล้วครับท่านจะเด่นทางด้านโชคลาภนะฮะเจริญรุ่งเรืองพวกค้าขายก็จะใช้กันนะฮะอีกองค์หนึ่งยังไม่ได้เลี่ยมนะฮะผมก็เป็นซุ้มกอซุ้มกอองค์นี้ก็เนื้อก็มันดีเนื้อมันดีนะฮะตัวจริงสวยครับก็กำแพงเพชรคนกำแพงเพชรก็ย่อมรู้จักกันดีนะฮะเนื้อผงละเอียดนะฮะองค์นี้เนื้อค่อนข้างสวยละเอียดข้างหลังก็เป็นลายมีลายมีอะไรของเขามีเม็ดแดงๆพวกนี้ฮะเขาเรียกว่าเม็ดดอกแร่ดอกมะขามอะไรนี่แหละครับแร่ดอกมะขามเนื้อแก่งค่อนข้างสวย อ่า วันนี้ก็ว่าจะไม่ใช้กล้องนะครับ เพราะว่า อืม ซูมเอาก็น่าจะเห็นอยู่นะ ผมไม่ถนัด พวกกล้องพวกอะไรพวกเนี้ย ไม่ถนัดใช้กล้อง อ่ะ ซุ้มกอองค์ที่สองนะฮะ อีกองค์หนึ่งก็เป็นหลวงพ่อเงิน แต่ว่าไม่ได้แกะกรอบ ก็จะดูกันในกรอบเลยแล้วกัน ขี้เกียจแกะนะฮะ <laughs> เป็นหลวงพ่อเงินวัดวังคารนะ ลูกหลานคนพิจิตร ก็น่าจะรู้จักกันดีนะฮะ ก็เป็นพระเครื่องของเมืองไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากเช่นกันนะตรงนี้ หลวงพ่อเงินวัดวังคารก็ยิ้ม เมตตา ก็ดังครับ ก็เป็นอยู่ใน เป็นจ่าภาคีรูปหล่อเช่นกันนะฮะ ข้างหลังก็เนื้อสวยเลยนะฮะ องค์นี้ลองให้ยิงกล้องหน่อยดีกว่า ลองยิงกล้องดูแล้วกันนะองค์นี้ ผมก็ ไม่ถนัดการยิงกล้องพระเท่าไหร่ดู ดูร่องรอยครับ ไม่ถนัดไม่เป็นฮะ โง่ฮะ <laughs> แสงเราไม่มีด้วย ก็ดูคันนี้ก่อนแล้วกันนะครับพี่น้อง คร่าวๆครับ ใครอยากชมตัวจริงก็มาดูได้ แต่ไม่ได้ขายนะฮะ ผิวพรรณน่ะสวยครับ ผิวพรรณ ผมได้มาอย่างนี้เลยนะ ไม่ได้ล้าง ถ้าว่าล้างก็เจ้าของเก่าเขาคงล้างมา นี่คือหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะฮะ ค่อนข้างใหญ่องค์นี้ เก๊แท้ยังไงก็ ไม่รู้ครับ ส่วนตัวของผมว่าชอบ ผมก็ ถ้าชอบก็ต้องใช่แล้วครับ องค์นี้ก็ของของแฟนผมนะ องค์นี้ เลี่ยมกรอบสวยเชียว อันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตาฮะ ไม่ว่าสี่ไม่สี่ชายก็ห้าชายฮะ สี่หรือห้านี่แหละ สี่ชาย เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา อันนี้ก็ไม่รู้หรอกว่ายุคไหนอะไรยังไงแต่ แต่ส่วนตัวว่า สวยฮะ ด้านหลังไม่ค่อยชัดไม่ได้แกะกรอบออกให้ชมนะฮะ ดูข้างหน้าก่อนแล้วกันข้างหน้า สวยครับถ้าเรามั่นใจเราเชื่อว่า ของเราสวยของเรา ใช่เราถูกใจรับรอง ได้พระดีใช้อย่างแน่นอนครับ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายครับ นี่เป็นสมเด็จอีกองค์หนึ่ง ค่อนข้าง อ่า หายากอยู่ ว่าเป็นสมเด็จพิมพ์ฐานแซม พิมพ์นี้ในวงการเขาก็ว่าหายากนะฮะ ก็อยู่ในกรอบทองที่ร้านนะฮะทองฝังเพชรใครสนใจกรอบก็ มาดูได้นะฮะ ใครมีผ้าสวยๆก็ เอามาดูได้เอามาใส่กันได้กรอบ เรามีหลายไซส์หลายขนาดให้ให้เลือกชมนะฮะ นี่คือด้านหลังของพระนะฮะ ก็โอเคอยู่นะส่วนตัวผมก็ว่าสวยดี เราไม่ได้ใช้กล้องนะฮะไม่ถนัด ขอซูมเอาแล้วกันนะระดับหนึ่งนะฮะ แค่ศึกษาพอคร่าวๆคนที่เขาดูเป็นเขา เขารู้อยู่แล้วนะฮะ ส่วนตัวผมไม่รู้ว่าดูเป็นหรือเปล่าแต่ชอบ แล้วก็ เอามา แบ่งปันให้ พี่น้องได้ดูกันได้ชมกันแล้วกัน นี่เป็นสมเด็จพิมพ์มา ฐานคู่นะฮะ เนื้อหาก็นุ่มนวลสบายตาดี นะครับ ส่วนอีกองค์หนึ่งก็เป็น อ่าพระอุปคุต ชินเงิน สำริดเงิน แต่พระอุปคุตองค์นี้เนี่ยส่วนตัวดูไม่เป็นนะฮะดูไม่เก่ง แต่ชอบพวกงานศิลปะอะไรพวกนี้ดูมีพญานาคอยู่ข้างบนหัว มีพญานาคนะฮะมีพญานาคอยู่บนหัวเขา พระอุปคุต อ่า พระอุปคุตนี่ เขาก็มีพุทธคุณทางด้าน เมตตาแคล้วคลาดโชคลาภเจริญรุ่งเรืองการคุณไสยกันของได้เหมือนกันนะฮะ แต่องค์นี้เนี่ยไม่รู้ใครจะว่ายังไงนะผมลองกับตัวเองผมมาแล้วนะฮะ ลองกันมาแล้วไม่ได้ไปลองยิงอะไรใครที่ไหนแล้ว <laughs> ลองเอามารักษาตัวมาใช้เราก็รู้สึกได้นะเห็นผล อยู่เหมือนกัน เป็นเนื้อสำริดฮะ หล่อโบราณ เก้าองค์นี้ไม่ธรรมดา สวยเลยทีเดียว นะฮะ ผมก็อยากจะยิงกล้องเหมือนกันนะแต่ว่า ผมมือใหม่หัดเล่น ไม่รู้จะเล่นยังไงให้ ได้ซูมได้เห็นกัน <laughs> ก็ไม่เก่งนะฮะก็ คร่าวๆนะฮะ ก็คือให้ดูกันคร่าวๆองค์นี้น่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนนะเพราะว่า เออแปลกดี ไม่น่าจะเก๊นะฮะ องค์นี้ก็ เด็กกำแพง รู้ดีนะฮะเป็นซุ้มกอกำแพงเพชร ก็สวยระดับหนึ่ง ถือว่าไม่สวยมากหรอกครับ เป็นพระที่เราชอบไว้สะสม หลวงพ่อเงินองค์นี้ พิมพ์นิยม นะฮะ ใครมีก็ เก็บไว้ให้ดีนะฮะ ใช้ดีหลวงพ่อเงิน เจริญรุ่งเรืองอะไรพวกนี้แคล้วคลาดโคงกระพัน ก็มีครบเครื่องนะครับ วันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเงินอีกองค์หนึ่งที่ของแฟนผมนะฮะ เขาก็ชอบของเขา เราก็ชอบของเรา น่าเกลียดไหมก็ไม่น่าเกลียดนะฮะ เพราะของเราน่ารักหมดฮะ <laughs> ดูดีหมด ของใครใครก็ว่าของใครดี ดีเขาดีเราดีไม่เหมือนกันนะฮะ ดีคุณดีผมเราดีกันต่างกันเงี้ย ดีไม่เหมือนกันดีไม่เท่ากันแล้วแต่จะดียังไงนิสัยคนก็ต่างกันความชอบ ความสวยงามแต่ละคนก็ชอบแบบนี้บางคนเขาชอบของดำแล้วแต่บางคนก็ชอบขาวบางคนก็ชอบเนื้อสไตล์นี้บางคนก็ชอบเนื้อ <coughs> อีกสไตล์หนึ่ง ว่ากันไปนะฮะ ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับของสะสม อีกชุดหนึ่งนะฮะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ ติดตามนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะฮะ เป็นอ่า ของสะสม วัตถุมงคลที่ใช่ในของเราฮะ อาจจะไม่ชอบในสายตาใครหลายๆคนก็แล้วแต่เขานะฮะเราไม่ว่ากัน นะช่วงโควิดนี้ก็อยากจะให้รักกันนะฮะอยากจะให้บองดองกันไม่ ไม่ว่ากันนะครับใครจะยังไงก็แล้วแต่เขานะครับผม เอาเป็นว่า เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมไว้วันหน้าจะ มา ถ่ายให้ชมมันอีกนะครับ สวัสดีครับผม